สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับพิมพ์ประทานพรนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ประทานพรพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นะครับ คณะวรจักรนะครับแกะพิมพ์ถวายนะครับจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับนำออกบูชาในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับวาระฉลองกรุงเทพมหานครครบสองร้อยปี นะครับ หลวงปู่ดูเสกนะครับองค์นี้ดันหลวงปู่ดูเสกเลยนะครับ มันจะมีปีสองเก้านะกับสองศูนย์นี่ก็ถือเป็นสองศูนย์ นะครับสองศูนย์แล้ว นะครับเป็นพิมพ์ประทานพรเหมือนกันนะฮะ นะน่าห้อยน่าใช้นะครับเพราะว่าผงเนี่ยสร้างจาก นะครับ นะครับผงธูปดอกไม้บูชาพระผงทุคุณนะครับของพระสายกรรมฐานนะครับพระสายกับพระป่าสายกรรมฐานนะครับอย่างอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลหลวงปู่ขาวอนารโย แล้วก็ผสมผงก้านธูปจากหอสวดมนต์วัดวัดสแกนะครับผงกรรมฐาน เกศาหลวงปู่ดู นะ นี่ข้างหน้าเป็นพุทธพระพุทธรูป นะครับปางประทานพร นะครับ ข้างหลังก็เป็นอักขระพุทธสังมิ แล้วข้างหน้านะพุทธสังมิโทษที ข้างหน้าเนี่ย นะครับ นะครับพุทธสังมินะนี่พุทธนะฮะพุทธสังมิ นะครับข้างหลังก็ นะข้างหลังก็เป็น อาจารย์เถาะนะตามสไตล์นะตาม ยัน ครูนะครับของหลวงปู่กันนั่นเอง ปู่กันวัดพระญาติการามนะครับหลวงปู่ดูเนี่ยท่านเป็นศิษย์หลวงปู่กันนะฮะ เนื้อแห้งกับเก่านะปัจจุบันสองห้า สองห้าหกแปดนะครับผ่านระยะเวลามาแล้วถึง นะครับ ถึงกี่ปีนะฮะถึง สี่สิบแปดปี นะครับองค์นี้สี่สิบแปดปีนะฮะ เอาไว้ ห้อยคอบูชาสวดนะครับไตรสรณคมนะครับตามฉบับฉบับของหลวงปู่ดูนะครับพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ หรือจะเอาไว้เสกสวดคาถาจักรพรรดิก็ได้นะครับ นะครับซึ่งหลวงตามาท่านตามหลวงปู่ดูว่าจะเอาแบบอภินิหารหลวงปู่ดูบอกว่าอันนี้ดิคาถาบูชาพระก็คือคาถา จักรพรรดิในปัจจุบันนะครับ ก็ว่าดังนี้นะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสัจธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวริจมหาเทนังอหังวันทามิอุคโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ ก็ คาถาจักรพรรดิเนี่ยมีหลายคนนะครับ กลุ่มพวกอจินไตยก็ไปท่องปรากฏว่าเกิดพลังมันชื่อกับคนนะฮะถ้าคนมีจิตตั้งมั่นเอาไปบูชาก็ มีพลังสามารถมองนู่นมองนี่เห็นอะไรต่างนะครับเกิดปาฏิหาริย์มากมาย นะครับต้องไปทำดูนะฮะแต่ยังไงต่ำๆสมมติเราท่องไม่ได้เราจิตก็ผูกกับพระไว้ นะครับพระองค์นี้ก็เป็นพุทธานุสตินะครับเรื่องถึงหลวงปู่ดู่นะครับก็นำโชคนำลาภมาให้นะ คนที่กราบไหว้หลวงปู่ดู่เนี่ยก็มีโชคมีลาภกันเยอะนะครับ นะไม่ไม่นับตอนตอนตอนที่สิ้นลมหายใจก็จะมีพระพุทธเจ้ามีพระพุทธธรรมพระสงฆ์นำไป สู่สุคติภูมินะ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ